สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณสี่แยกปทุมวันนะฮะ บรรยากาศการจราจรบริเวณถนนพญาไทตอนนี้ก็คึกคักนะฮะ แนวเหนือใต้ก็เป็นถนนพญาไทนะครับแนวซ้ายขวาก็เป็นถนนพระรามหนึ่งนะฮะข้างหน้าก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ ขวามือก็คือหอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็เคยมาถ่ายคลิปที่นี่อยู่นะฮะเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเดินมาบุญครองนะฮะทุกคน นี่แหละครับคือที่เขาว่ากันว่ากรุงเทพไม่เคยหลับไหลก็เพราะเหตุนี้นี่แหละครับ ตรงนี้นะครับพลุกพล่านตลอดนะฮะไม่ว่าจะ สี่ทุ่มห้าทุ่มตรงนี้ก็ยังคงพลุกพล่านนะครับ ตึกสีส้มๆตรงนี้ก็คือตึกสยามสเคปนะฮะก็จะมีโรงเรียนสอน พิเศษโรงเรียนกวดวิชานะฮะระดับท็อปๆมากมายนะครับ มีโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนสอน คณิตศาสตร์ชีวเคมีนะครับใครที่จะ เข้ามหาวิทยาลัยนะฮะก็สามารถมาเรียนได้นะครับ ติวก่อนที่จะสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยนะ ขวามือก็เป็นร้านดองดองกี้นะฮะก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะขายสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เปิดสาขาอีกสาขาหนึ่งแล้วนะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะฮะ เข้ามาก็เจอกับพวกร้านขายรองเท้านะฮะร้านขายเสื้อผ้าก็มีนะครับเสื้อผ้าอยู่ข้างในนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะครับ มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะครับเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็มีนะฮะ แล้วก็มีร้านขายเครื่องประดับนะครับแหวนนะฮะต่างหูต่างๆนะฮะ มีธนาคารด้วยนะครับก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมารอแลกเงินนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านเครื่องประดับหมดเลยนะครับ พวกแหวน ต่างหูนะครับ สร้อยก็มีนะทุกคน มีนาฬิกาข้อมือด้วยนะครับ
เค เอฟ ซี อยู่ตรงไหนมึงรู้ป่ะ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ
เออกูว่าเล่นเกมบอลนะมึงก็ติดต่อขึ้นไปนะ
ลงไปข้างล่างก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นข้างบนเนาะ ซ้ายมือก็ร้านอาหารเยอะแยะเลยนะทุกคน ข้างล่างร้านขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะครับ ร้านขายกระเป๋าก็มีนะฮะ กางเกงยีนก็มีนะครับ มีครัวซองมีขนมเค้กด้วยนะครับ ครัวซองหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ขนมเค้กหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะฮะ ก็มีขนมหลากหลายนะฮะ แต่ว่าราคาก็สูงพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็มีพวก ผลไม้แปรรูปนะฮะ ขนมแปรรูปต่างๆนะครับ ถั่วทุเรียนแปรรูปก็มีนะฮะ มีเครื่องสำอางด้วยนะฮะ ข้างล่างนี่จะมีร้านอาหารด้วย แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ ขวามือก็เป็นพวกร้านขายรองเท้านะฮะ ซ้ายมือก็เป็น เค เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากิน เค เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าผมขอพาเพื่อนๆไปชมโซนอื่นก่อนเนาะ วันนี้อาจจะพาชมไม่หมดนะฮะ อาจจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ แต่ก็จะพยายามชมให้ได้มากที่สุดนะฮะสำหรับมาบุญครองนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ วันฮาโลวีนคนก็มาเดินมาบุญครองเยอะนะฮะ เซ็นทรัลเวิลด์สยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอน แล้วก็มาบุญครองวันนี้คนเยอะนะครับ ไม่ว่าจะวันนี้วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนๆคนก็เยอะนะฮะ เพราะว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวหลังจากเลิกเรียนเลิกทำงาน ก็ จะมาเดินห้างกันนะฮะ นี่ร้านนักล่าหมูกระทะนะครับ ผมเคยมากินนะฮะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะฮะ คนเข้าคิวเยอะเลยนะฮะทุกคน เย็นๆแบบนี้คนเข้าคิวเยอะนะฮะ นักล่าหมูกระทะนะครับ ถัดไปอีกก็เป็นร้านตี๋น้อยสุกี้นะฮะ โอ้โห คิวยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ต้องรอเป็นชั่วโมงนะฮะทุกคนถึงจะได้กิน ถ้ามาเวลานี้นะ ต้องรอเป็นชั่วโมงนะฮะ ถ้าจะกินมื้อเย็นให้ดีนะครับ ต้องมาสี่โมงห้าโมงนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะฮะ แต่ถ้ามาหกโมงหนึ่งทุ่มก็มีสิทธิ์ที่จะรอนานเป็นชั่วโมงแบบนี้นี่แหละครับ ตรงนี้ก็มีพวกร้านเสริมสวยร้านนวดนะฮะ มัสซาจนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็เจอกับพวกร้านขายเสื้อผ้ามากมายเลยนะทุกคน ร้านขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะ
กูกะว่ากูจะกินข้าวเสร็จแล้วจะไปนั่งเล่นเกมบอลต่ออ่ะ
ตรงนี้ร้านขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะทุกคน ผมว่าก็คล้ายๆกับประตูน้ำเนาะ มีร้านกาแฟอินทนินด้วยแต่ว่าร้านกาแฟอินทนินปิดแล้วนะครับ ร้านขายรองเท้าก็มีนะฮะ มีรถตุ๊กๆด้วยนะฮะ แต่ว่าเป็นรถตุ๊กๆแค่ครึ่งท่อนนะฮะ ไม่มีหลังคา ถ่ายรูปได้นะครับ รถตุ๊กๆสไตล์แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็มีพวกร้านขายพระเครื่องนะฮะ
มึงจะทำพาสปอร์ตเมื่อไหร่วะ
จริงๆเราสามารถมาทำพาสปอร์ตที่นี่ก็ได้นะฮะพวกหนังสือเดินทางนะครับถ้าใครจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปหาเพื่อนที่ต่างประเทศนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็เจอกับธนาคารกรุงเทพนะครับ ข้างๆก็มีธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารออมสินก็มีนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเนาะจะได้เจอกับ โรงหนังแล้วก็เกมบอลนะฮะ ตรงนี้ก็มีโรงเรียนกวดวิชานะครับครูพลสอนสังคมนะฮะแล้วก็ครูจับสอนคณิตนะครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนนะฮะที่ จะสอบเข้าม หนึ่งนะฮะอยู่ป หก จะสอบเข้าม หนึ่งที่สาธิตปทุมวันหรือว่าสาธิตประสานมิตรที่ผมจบมาก็ดีนะครับหรือว่าโรงเรียนรัฐบาลอื่นๆนะครับหรือว่าจะเข้าม สี่ ที่โรงเรียนเตรียมอุดมก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้นะฮะ นี่นะครับ
มองกูเอาในชุดมหาลัย
ขึ้นไปกันต่อเลยนะครับทุกคน ชั้นนี้ก็เจอพวกโรงเรียนกวดวิชาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีเด็กๆหลายคนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นะฮะ เตรียมตัวที่จะสอบเข้าม สี่ ก็ดีหรือว่าสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยก็ดีนะฮะ แถวๆนี้โรงเรียนกวดวิชาที่มีชื่อเสียงเยอะแยะเลยนะฮะ เสาร์อาทิตย์นี่นักเรียนเยอะเลยนะครับ ถ้าใครที่จะสอบเข้าม หนึ่ง สอบเข้าโรงเรียนระดับ top top ชั้นนำนะครับหรือว่าสอบเข้าม สี่ ก็ดีสอบเข้ามหาวิทยาลัยเอนทรานซ์ก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้นะฮะที่นี่ก็มีโรงเรียน กวดวิชามีติวเตอร์ระดับ top top ที่มีความสามารถและความชำนาญเยอะแยะเลยนะฮะทุกคน ร้านหัวเว่ยก็มีนะทุกคน มีร้านขายเกมด้วยนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ก็มีนะครับ พวกโซฟาที่นอนนะครับ โต๊ะเอาไว้สำหรับทำงานในออฟฟิศสำนักงานนะครับ ถ้าจะทำพาสปอร์ตนะฮะ ทำที่ชั้นนี้เลยนะครับ เดินไปขวามือนะฮะ จะเจอจุดที่ทำพาสปอร์ตนะฮะ ชั้นห้าโซน เอ นะครับ เราก็ขึ้นมาชั้นหกแล้วเนาะทุกคน ตรงนี้ก็มีโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษนะฮะ มีโรงเรียนสอนคณิตด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เน้นสำหรับคนที่สอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยนะฮะ สอบม สี่ ก็มีนะฮะ เข้าม สี่ นะครับ โรงเรียนระดับชั้นนำนะฮะ ตรงนี้ก็มีพวกร้านน้ำปั่นน้ำผลไม้นะครับ เรียนหนังสือเครียดๆก็มาซื้อได้นะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีเกมให้เล่นนะฮะ เป็นเกมบอลนะครับ เพื่อนผมก็นั่งเล่นอยู่นะฮะ ลูกค้าประจำของที่นี่เลยก็ว่าได้นะฮะ มาทีไรต้องมาเล่นนะฮะ เพื่อนผมคนนี้นะฮะ ถ้าจะเล่นนะครับ ไปแลกเหรียญตรงนู้นนะครับ มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่นะฮะ ก็มีหลายเกมให้เล่นนะฮะ นอกจากเกมบอลนะครับ มีเกมบอลด้วย แล้วก็มีเกมขับรถด้วยนะฮะ มีหลายเกมนะฮะ เล่นได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมาบุญครองนะฮะก็มีร้านค้ามากมายนะครับ มีร้านขายอาหาร ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเครื่องประดับนะครับ รวมถึงมีโรงเรียนกวดวิชาด้วยนะฮะก็สามารถมาได้นะครับ ที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมหลาย ๆ อย่างนะครับสำหรับคนทุกประเภทนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว หรือว่านักเรียนที่จะมากวดวิชาเพื่อเข้าม หนึ่ง เข้าม สี่ หรือเข้า มหาวิทยาลัยเอนทรานนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ